เช้าวันศุกร์นี้ตลาดคริปโตทั่วโลกต้องจับตามองเมื่อ BNB หรือ Binance Coin โทเค็นหลักของกระดานเทรดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ได้สร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ด้วยการทำ All Time High หรือ ATH แตะระดับ 1,112 ดอลลาร์ การพุ่งขึ้นอย่างร้อนแรงของ BNB ครั้งนี้ ไม่เพียงแค่เป็นสัญญาณว่ากระแสของคริปโตยังคงกลับมาคึกคัก แต่ยังตอกย้ำถึงบทบาทของ Binance ที่ยังคงทรงพลังในฐานะผู้นำตลาด แม้จะต้องเผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์และแรงกดดันจากกฎระเบียบในหลายประเทศก็ตาม ปรากฏการณ์นี้ทำให้นักลงทุนทั่วโลก เริ่มตั้งคำถามสำคัญว่า BNB กำลังเดินหน้าสู่การเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลระดับโลก ที่ท้าชนบริษัทมหาชน และตลาดการเงินดั้งเดิมหรือไม่ ในวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเบื้องหลังการขึ้นของ BNB ทั้งปัจจัยที่หนุนตลาด ผลกระทบต่อเหรียญอื่น ๆ รวมไปถึงบทวิเคราะห์และการคาดการณ์ราคาต่อจากนี้ว่า การทำสถิติสูงสุดครั้งนี้อาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นของคลื่นลูกใหม่ในโลกคริปโต
BNB หรือ Binance Coin ได้สร้างปรากฏการณ์ในตลาดอีกครั้ง โดยการพุ่งขึ้นกว่า 6.5%ภายในวันเดียว แตะระดับ 1,112 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือเป็น all time high หรือจุดสูงสุดตลอดกาล นับตั้งแต่เหรียญนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี 2017 การพุ่งขึ้นของ BNB ไม่ได้มาแบบไร้ปัจจัย แต่เป็นผลมาจากกระแสแรงซื้อที่ต่อเนื่องจากทั้งนักลงทุนรายย่อย และสถาบันการเงินที่เริ่มหันกลับมาให้ความสนใจตลาดคริปโตอีกครั้ง โดยเฉพาะหลังจากตลาดรวมมีสัญญาณฟื้นตัวตั้งแต่ต้นไตรมาส 4 สิ่งที่ทำให้ข่าวนี้น่าสนใจยิ่งขึ้นก็คือ มูลค่าตลาดของ BNB ซึ่งขยับขึ้นไปแตะที่ 152 พันล้านดอลลาร์ ตัวเลขนี้ไม่เพียงทำให้ BNB กลายเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก แต่ยังทำให้มันแซงหน้าบริษัทมหาชนระดับโลกอย่างซานตันเอ Adobe และ Spotify ไปเรียบร้อยแล้ว การเปรียบเทียบนี้สะท้อนให้เห็นว่าเหรียญคริปโตไม่ได้เป็นเพียงอสังหาทางเลือกอีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นผู้เล่นที่มีน้ำหนักจริง ๆ ในตลาดการเงินโลก หากเรามองในมิติของ Market Cap หรือมูลค่าตลาดรวม จะเห็นได้ว่า BNB กำลังขยับเข้าใกล้สินทรัพย์แบบดั้งเดิมมากขึ้นทุกที นอกจากนี้การที่ BNB พุ่งขึ้นอย่างร้อนแรง ยังทำให้มันกลายเป็นเหรียญที่ทำผลงานดีที่สุดในกลุ่ม Top 50 ของตลาด โดยการเพิ่มขึ้นเกือบ 30%ภายในเดือนเดียว ซึ่งถือเป็นอัตราการเติบโตที่สะท้อนถึงแรงศรัทธาของนักลงทุน และยังเป็นการตอกย้ำว่าตลาดคริปโต ยังคงเต็มไปด้วยโอกาสแม้จะเผชิญความผันผวน และกฎระเบียบที่เข้มงวด
การที่ BNB ทะยานขึ้นทำจุดสูงสุดตลอดกาลหรือ ATH ที่ 1,112 ดอลลาร์ ไม่ได้เกิดขึ้นแบบฉับพลันโดยไม่มีเหตุผล แต่มีหลายปัจจัยที่มารวมกันจนกลายเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในตลาด 1. Ecosystem ของ Binance ที่แข็งแกร่ง Binance ไม่ได้เป็นเพียงกระดานเทรดที่โตที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ยังสร้างระบบนิเวศ Ecosystem ที่ครอบคลุม ทั้ง Binance Smart Chain หรือ BSC ซึ่งเป็นบล็อกเชนที่ได้รับความนิยมสูง ใช้ BNB เป็นแกนหลักในการชำระค่าธรรมเนียม หรือ Gas Fee และยังมีโปรเจกต์ DeFi DEX และ GameFi จำนวนมากที่เชื่อมโยงกับ BNB โดยตรง 2. Utility Token ที่มีการใช้งานจริง BNB เริ่มต้นจากการเป็น Utility Token สำหรับลดค่าธรรมเนียมการซื้อขาย แต่ปัจจุบันมันกลายเป็นเหรียญที่มีการใช้งานกว้างมาก ทั้งในการซื้อขาย NFT ใช้ใน Binance Play การโหวต Governance และยังขยายไปสู่พันธมิตรเชิงธุรกิจอื่น ๆ เช่น การชำระเงินกับร้านค้าและบริการออนไลน์ 3. การเปิดตัวและแรงหนุนจากโทเค็นใหม่ที่เกี่ยวข้องกับ Binance หนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ตลาดกลับมาคึกคัก คือการเปิดตัว Aster Token บน Binance DEX ซึ่งเพิ่งเปิดตัวในเดือนกันยายนที่ผ่านมา แม้ราคายังต่ำกว่าจุดสูงสุดเดิมประมาณ 22.5%แต่การดีดตัวขึ้นกว่า 13%ล่าสุดทำให้เกิดความมั่นใจในเครือข่ายเหรียญที่เกี่ยวข้องกับ Binance ว่ามีแรงซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง 4. กระแสจากตลาดรวม หรือ Crypto Market Sentiment แรงหนุนจาก BNB ยังช่วยดึงดัชนีตลาดคริปโตทั้งหมดให้กลับขึ้นไปแตะที่ 4.23 ล้านดอลลาร์ ซึ่งใกล้กับระดับสูงสุดของเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา การที่ตลาดรวมฟื้นตัวทำให้นักลงทุนมั่นใจมากขึ้น และกระแสนี้ก็ยิ่งส่งผลบวกกลับมายัง BNB ในฐานะผู้นำ 5. แรงซื้อจากทั้งรายย่อยและสถาบัน นักลงทุนรายย่อยมองว่า BNB เป็นตัวแทนของ Binance ซึ่งยังครองตำแหน่งเบอร์หนึ่งในโลกคริปโต ส่วนสถาบันการเงินและกองทุนบางแห่ง ก็หันกลับมาเข้าซื้อ เนื่องจาก BNB ถูกมองเป็นสินทรัพย์ที่มีทั้ง Utility และความมั่นคงจาก Ecosystem ทั้งหมดนี้รวมกันจึงทำให้ BNB ไม่ใช่แค่เหรียญที่พุ่งขึ้นเพราะกระแส แต่มีรากฐานของการใช้งานจริงหนุนอยู่เบื้องหลัง
การที่ BNB ทะยานขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ ATH ไม่ได้ส่งผลเพียงแค่กับเหรียญนี้เท่านั้น แต่ยังสร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วทั้งตลาดคริปโต ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าผู้นำตลาดสามารถจุดประกายความเชื่อมั่นของนักลงทุนได้อย่างไร 1. ดึงตลาดรวมกลับสู่ระดับสูง มูลค่ารวมตลาดคริปโต Crypto Market Cap พุ่งกลับขึ้นไปแตะ 4.23 ล้านล้านดอลลาร์ ใกล้เคียงกับระดับสูงสุดกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา การที่ตลาดรวมกลับมามีพลังอีกครั้ง แสดงให้เห็นว่ากระแสทุนไหลกลับเกิดขึ้นจริง นักลงทุนจำนวนมากกลับเข้ามาถือครองสินทรัพย์ดิจิทัลหลังจากรอจังหวะมานาน 2. จุดไฟให้กับกลุ่มเหรียญที่เกี่ยวข้องกับ Binance นอกจาก BNB แล้ว เหรียญใน Ecosystem ของ Binance ก็ได้รับอานิสงส์โดยตรง เช่น Aster Token ที่เพิ่งเปิดตัว และสามารถดีดตัวขึ้นแรงกว่า 13%ในเวลาไม่นาน สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าเมื่อโทเค็นหลักอย่าง BNB พุ่งขึ้น มันสามารถสร้างเอฟเฟกต์โดมิโนต่อเหรียญที่เชื่อมโยงด้วย 3. ผลบวกต่อ Altcoins การที่ BNB ขึ้นแรง ยังช่วยสร้างบรรยากาศเชิงบวกให้กับ Altcoins ตัวอื่น ๆ ด้วย นักลงทุนรายย่อย มักมองว่าถ้าเหรียญหลัก ๆ พุ่งขึ้น อาจจะถึงคิวของ Altcoins รุ่นรองที่จะตามมาทำให้เกิดแรงซื้อกระจายไปทั่วทั้งตลาด 4. การเปรียบเทียบกับเหรียญใหญ่ BNB ในตอนนี้มีมูลค่าตลาดที่พุ่งขึ้นไปแตะ 152 พันล้านดอลลาร์ ใหญ่กว่าบริษัทระดับโลกอย่าง Santander Adobe และ Spotify สิ่งนี้สร้างภาพลักษณ์ใหม่ว่าเหรียญคริปโตไม่ได้เป็นเพียงสินทรัพย์เสี่ยงอีกต่อไป แต่สามารถมีขนาดใหญ่จนเทียบเท่าบริษัทมหาชนระดับโลกได้ 5. ความท้าทายที่ตลาดต้องจับตา แม้บรรยากาศโดยรวมเป็นบวก แต่ก็มีเสียงเตือนจากนักวิเคราะห์บางส่วนว่า การพุ่งขึ้นแรงเกินไปในระยะสั้น อาจนำมาซึ่งแรงขายทำกำไรได้เสมอ นักลงทุนจึงต้องเฝ้าดูว่าการพุ่งขึ้นครั้งนี้จะสามารถยืนเหนือระดับ ATH ได้จริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงการพุ่งขึ้นชั่วคราวก่อนจะปรับฐาน ตอนนี้เราเห็นแล้วว่า BNB ไม่ได้ส่งผลเพียงแค่เหรียญเดียว แต่กลายเป็นตัวขับเคลื่อนตลาดคริปโตในภาพรวมเลยทีเดียว
เมื่อราคาของ BNB ทะยานขึ้นจนทำ all time high หรือระดับสูงสุดทางสถิติที่ 1,112 ดอลลาร์ สิ่งที่ตามมาคือการถกเถียงอย่างเข้มข้นในวงการนักวิเคราะห์ ทั้งในเชิงเทคนิค และมุมมองพื้นฐานว่าการขึ้นครั้งนี้จะยั่งยืนหรือไม่ 1. มุมมองเชิงเทคนิค หรือ Technical Analysis กราฟราคาของ BNB แสดงให้เห็นว่า หลังจากเบรกแนวต้านสำคัญที่ 950 ถึง 1,000 ดอลลาร์ ซึ่งเคยเป็นโซนที่กดราคาไว้หลายครั้ง ราคาก็ทะยานขึ้นอย่างรวดเร็ว ปริมาณการซื้อขายหรือ Trading Volume เพิ่มขึ้นสูงกว่าค่าเฉลี่ยรายเดือนถึงกว่า 60%สะท้อนแรงซื้อมหาศาลที่หนุนการพุ่งขึ้น RSI หรือ Relative Strength Index ก้าวเข้าสู่โซน Overbought แต่ยังไม่มีสัญญาณการอ่อนแรงชัดเจน ทำให้หลายคนมองว่าราคายังมีแรงไปต่อ แต่ก็ต้องระวังแรงขายทำกำไร 2. มุมมองเชิงพื้นฐานหรือ Fundamental Analysis ความแข็งแกร่งของ Binance Ecosystem ด้วยการเป็นกระดานเทรดอันดับหนึ่งของโลก Binance มีฐานผู้ใช้มหาศาล และ BNB เป็นโทเค็นหลักในการใช้เป็นค่าธรรมเนียม รวมถึง Utility อื่น ๆ ทำให้เหรียญนี้มีdemand จริงในตลาด
ข่าวการเปิดตัวโทเค็นใหม่ และโครงการ DeFi และ NFT บน Binance Smart Chain หรือ BSC สร้างแรงหนุนเพิ่มเติม ทำให้ตลาดเชื่อมั่นว่า BNB ยังคงมีบทบาทหลัก 3. ความเห็นจากนักวิเคราะห์ นักวิเคราะห์จากสำนักข่าวคริปโตชั้นนำบางแห่ง เชื่อว่าหาก BNB สามารถยืนเหนือระดับ 1,100 ดอลลาร์ได้อย่างมั่นคง เป้าหมายถัดไปอาจอยู่ที่ 1,250 ถึง 1,300 ดอลลาร์ในระยะกลาง ขณะที่บางส่วนเตือนว่า การขึ้นแรงในระยะเวลาสั้น อาจสร้างแรงกดดันในการปรับฐาน โดยคาดว่าระดับแนวรับที่สำคัญอยู่ที่ 950 ถึง 980 ดอลลาร์ หากราคาหลุดต่ำกว่านี้อาจเป็นสัญญาณการพักตัวระยะสั้น 4. ความหมายต่อทั้งตลาด การขึ้นของ BNB ไม่ได้เพียงแค่การทำสถิติใหม่ แต่ยังถูกมองว่าเป็นตัวชี้วัดว่า ตลาดคริปโตกำลังอยู่ในรอบกระทิง หรือ bullish cycle อีกครั้ง นักลงทุนสถาบันบางส่วน เริ่มให้ความสนใจกับ BNB มากขึ้น เพราะมูลค่าตลาดที่ใหญ่พอจะเทียบเคียงกับหุ้นบริษัทระดับโลก สรุปได้ว่า การพุ่งขึ้นของ BNB ครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่การวิ่งขึ้นของราคา แต่ยังสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของ Binance Ecosystem ทั้งหมด แต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังแรงขายทำกำไรที่อาจตามมาเช่นกัน
หลังจากที่ BNB ทำสถิติใหม่ ด้วยการแตะ All Time High ที่ 1,112 ดอลลาร์ คำถามที่นักลงทุน นักวิเคราะห์ และคนในวงการคริปโตต่างจับตามองคือ อนาคตของ BNB จะเดินไปในทิศทางใด 1. การคาดการณ์ในเชิงบวก หรือ bullish scenario หลายสำนักวิเคราะห์มองว่า หาก Binance ยังคงรักษาตำแหน่งผู้นำในฐานะกระดานเทรดที่ใหญ่ที่สุดของโลกไว้ได้ BNB ก็จะยังคงมีdemand สูงอย่างต่อเนื่อง ระดับราคาเป้าหมายระยะกลาง 1,250 ถึง 1,300 ดอลลาร์ หากราคาสามารถยืนเหนือโซน 1,100 ดอลลาร์ได้อย่างมั่นคง ระดับราคาเป้าหมายระยะยาว มีบางบทวิเคราะห์คาดว่า BNB อาจไปถึง 1,500 ถึง 2,000 ดอลลาร์ได้ หากตลาดเข้าสู่รอบกระทิงเต็มตัว หรือ Full Bull Market และ Binance ขยาย Ecosystem ไปสู่ภาคการเงินดิจิทัลอื่น ๆ เช่น DeFi NFT และ GameFi 2. ความเสี่ยงและการคาดการณ์ในเชิงลบ หรือ bearish scenario ในขณะเดียวกันก็มีความเสี่ยงที่ไม่อาจมองข้ามได้ แรงขายทำกำไร หลังการพุ่งขึ้นแรง ราคามักเผชิญแรงกดดันจากนักลงทุนที่ขายเพื่อล็อกกำไร
แรงกดดันจากกฎหมายและการกำกับดูแล Binance และ BNB ยังคงถูกจับตาอย่างเข้มงวดในหลายประเทศ หากมีประเด็นด้านกฎหมายหรือคดีความใหม่ๆ อาจทำให้ความเชื่อมั่นสั่นคลอนได้ การพักฐานของตลาดคริปโตโดยรวม หากตลาดโดยรวมเผชิญการปรับฐาน BNB ก็อาจถูกลากลงมาด้วย โดยนักวิเคราะห์บางรายประเมินแนวรับสำคัญไว้ที่ 950 ถึง 980 ดอลลาร์ 3. บทวิเคราะห์จากสื่อและนักวิชาการคริปโต เว็บไซต์สยามบล็อกเชนรายงานว่า การพุ่งขึ้นของ BNB ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่สะท้อนถึงความแข็งแกร่งของ Ecosystem ที่ยังคงมีแรงสนับสนุนจากทั้งผู้ใช้งานและนักพัฒนา นักวิเคราะห์บางรายจากสถาบันการเงินดิจิทัลระดับโลกชี้ว่า หาก Binance สามารถพัฒนากลยุทธ์เชื่อมโยงกับระบบการเงินดั้งเดิมได้ BNB อาจก้าวไปเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่ได้รับการยอมรับในวงกว้างยิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน บทวิเคราะห์ก็เตือนว่า ความสำเร็จของ BNB คือดาบสองคม เพราะยิ่งมีมูลค่ามากขึ้น การถูกเพ่งเล็งจากหน่วยงานกำกับดูแลก็จะยิ่งเข้มงวดขึ้นด้วย 4. สรุป BNB ในวันนี้ไม่ใช่เพียง Utility Token บนแพลตฟอร์ม Binance อีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นหนึ่งในเสาหลักของตลาดคริปโตโลก การทำ All Time High ครั้งนี้คือสัญญาณว่าตลาดคริปโตยังคงอยู่ในเส้นทางของการเติบโต แต่ก็ยังมีบททดสอบใหญ่รออยู่เบื้องหน้า สำหรับผู้ฟังพอดแคสต์นี้ สิ่งสำคัญคือการมอง BNB ไม่เพียงแค่ในมุมราคาที่ขึ้นลงเท่านั้น แต่ต้องเข้าใจว่าเบื้องหลังคือ Ecosystem ของ Binance ที่มีทั้งจุดแข็งและความเสี่ยง
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ BNB Binance Coin ที่ได้สร้างสถิติครั้งสำคัญด้วยการทำ All Time High ที่ 1,112 ดอลลาร์ หรือกว่า 40,000 บาทไทยต่อเหรียญ พร้อมทั้งดันมูลค่าตลาดให้ทะยานขึ้นไปแตะ 152 พันล้านดอลลาร์ กลายเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีอิทธิพลที่สุดในโลกณเวลานี้ สิ่งที่เราได้เห็นจากปรากฏการณ์นี้คือ บทเรียนสำคัญในโลกคริปโต ทุกเหรียญทุกโปรเจกต์มีทั้งด้านที่เป็นโอกาสและความเสี่ยง BNB ไม่ได้โตขึ้นมาเพียงเพราะราคา แต่เพราะมันอยู่ใน Ecosystem ของ Binance ที่มีทั้ง Exchange DeFi NFT และบริการดิจิทัลมากมายที่ช่วยหนุนให้เกิดการใช้งานจริง แต่ขณะเดียวกัน ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็มาพร้อมกับแรงกดดันจากกฎหมาย การกำกับดูแล และแรงขายทำกำไรที่อาจเกิดขึ้นได้เสมอ BNB คือภาพสะท้อนของตลาดคริปโตในปัจจุบัน ที่ทั้งน่าตื่นเต้น เต็มไปด้วยนวัตกรรม และก็แฝงไปด้วยความไม่แน่นอนเช่นเดียวกัน ก่อนจะจากกันในวันนี้ ผมอยากย้ำอีกครั้งว่าพอดแคสต์เสียงจากโลกคริปโตของเราจัดทำขึ้นเพื่อเล่าเรื่องในเชิงความรู้ ประวัติศาสตร์ และการวิเคราะห์เหตุการณ์เท่านั้น ไม่มีการชักชวนลงทุน และไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินแต่อย่างใด ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาที่เรานำมาฝากกันวันนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม Tony และทีมงานจากช่อง Crypto To The Moon ได้ผลิตเนื้อหาดีๆ แบบนี้ออกมาอย่างต่อเนื่อง แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป ที่เราจะพาไปเจาะลึกอีกหนึ่งเรื่องราวสุดเข้มข้นของโลกคริปโตครับ สวัสดีครับ